ເຮໂຢ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ກໍຊິມາຫຼິ້ນດັນແຣງພາລະກິດໃຫ້ຮອດພັນສອງເນາະ ຕອນນີ້ເຫຼືອຢູ່ຊາວ ສິບກວ່າ ສິບຫົກ ກໍຊິຮອດຢູ່ພັນສອງແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ຍັງສອງພັນຊາວ ຊາວເອັດມານີ້ຍັງບໍ່ທັນຂຶ້ນພັນສອງຈັກເທື່ອເລີຍ ເປັນອີເວັນຂອງແມັດເດເນາະ ແຕ່ວ່າເປັນໂໝດອອນລາຍ ກໍອາໄສຊິເອົາໃຫ້ມັນຂຶ້ນໄປເລີຍ ມາຈັດທີມເນາະ ເບິ່ງນັກເຕະເຮົາ ມື້ນີ້ກໍຊິໃສ່ເປັນກອງໜ້າ ໜ້າຈະລອງແອດດີໂຄລອງເບິ່ງເນາະມື້ນີ້ ຢືນຄູ່ກັບເອັມບັບເປ້ ຕາມສະໄຕ ເບິ່ງທີມຄູ່ຕໍ່ສູ້ນີ້ຖືວ່າໂຫດເລີຍເນາະ ໂດກັບເອແດເນາະ ຢືນໜ້າຄູ່ເລີຍ ຢູເວນຕຸສທັງທີມເນາະ ຖືວ່າຟິດຢູ່ແລ້ວທີມນີ້ ປ່ຽນເສື້ອແຂ່ງຕາມສະໄຕ ເບິ່ງວ່ານັດນີ້ຊິເກັບໄຊຊະນະໄດ້ຫຼືບໍ່ ເພື່ອສະສົມແຕ້ມໃຫ້ຮອດພັນສອງໃນມື້ນີ້ ເອົາ ມາແລ້ວເນາະ ເກມເລີ່ມແລ້ວເນາະ ຢູເວນຕຸສປະທະຢູເວນຕຸສ ມາເລີ່ມ ອາຕູ ລາບິໂອດ ອືມ ອັດໜ້າຈໍມັນຍັງດີເລຂະໜາດເລີຍ ເອົາ ສັດ ອືມ ເວລາຫຼິ້ນຂໍອະນຸຍາດມິດເນາະ ເພາະຊິຕັ້ງໃຈຫຼິ້ນເນາະ ຟານໄດ້ ຖືວ່າຢາກດີເລໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເພີ່ມອຸປະສັກໃນການຫຼິ້ນຍາກຂຶ້ນ ໄປອີກລະດັບໜຶ່ງເລີຍເນາະ ເວລາຫຼິ້ນແລ້ວຄ້າງອອນລາຍນີ້ໃຜກໍໜ້າຈະຮູ້ເນາະ ຟານໄດອອກຄວາມໃຫ້ອາໂນ ສັ້ນໆໄປທີ່ປູໂຍ ແບັກແຮມ ແໝບໍ່ເຖິງຄູ່ລູກນີ້ ດີບາລາ ຄືນມາທີ່ເບຍລິນ ຕັກຂຶ້นมา ตัดได้สวนให้มา บ่ถึงเนาะลูกนี้ ภาคก็สิติดๆขัดๆแหล้ว เห็นภาคเนาะ ขออภัย นี่เด้อ ยอดมาบ่ถึง เอาหลุดแล้วเนาะลูกนี้ ไลบูนยังได้อยู่ ฟานได้ตัดได้ โอ้บุกอยู่ ตัดจบสิ ยังพอได้ยิงจากบ้านเลยเกมนี้ โอกาสยิงแทบจะบ่มีเลยสองทีม <coughs> ถือว่าเป็นเกมที่สับสนปนเปเนาะ บ่ได้ตึงเครียดเลย สับสนปนเปนำกันเลย เข้าซ้ายเอ็มบัปเป้เรียบร้อยนะลูกนี้บ่เหลือเลย โอกาสยิงครั้งแรกของทีม จัดไปเอ็มบัปเป้ ตัวธรรมดา ถือว่าตัวฟีเจอร์นี่เปิดยากขนาดนี้ <laughs> ดวงบ่มี ยากอยู่สิได้นำเขา มา คอนเต้ ซันที่ปิโล บ่ถึงเนาะวีล่าตัดได้ให้มาที่เมสซี่เนาะ เอาขวางที่แบ็คแฮม จ่ายติดเนาะแบบนี้ เพราะว่าผู้เล่นเข้ามาไวแล้ว ให้การสิยาก เอาเมสซี่มาจังหวะนี้หลุดบ่หลุดแท้ โดจ่ายมาฟานไดยังตัดได้เกือบไปเนาะลูกนี้ เป็นเกมสวนของ ยูเวนตุส ผสมบาร์ซ่า ตักมาให้โคลูกนี้ทันบ่ ตวัดมาลูกนี้เมสซี่บ่ถึง แหมฟานไดตัดได้ สั้นๆ โรนัลโด ปีโล หลุดบ่ลูกนี้ หลุด แต่ยิงเข้ามือเนาะลูกนี้เกือบไป สองครั้งแล้วเนาะพลาดหลุดมาลูกนี้ จังหวะแบบนี้ เอา พลาดอีกแล้ว แต่ยังตัดได้ฟานได้ อืม พลาดหลายได้วะ ฟานได้เคี้ยวมาก่อน แบ็คแฮมเอ็มบัปเป้ กระซากมาลูกนี้ เกี่ยวได้เนาะลูกนี้ติด เมสซี่ ยิงลูกนี้บ่เหลือเนาะจ่อๆเบิ่งบานคือสิบ่มีหยังลูกนี้คุกคิกหน้าประตูเพิ่นว่า เมสซี่ยัดอีขัวลูกนี้บ่เหลือเลย ขึ้นนำ สองศูนย์ แล้วเนาะ ขัวเบยาลินสั้นๆแต่บ่ถึงเนาะ ยูทูบ ง่ายๆเริ่มสิครองเกมแล้วเนาะ บัปเป้ดึงซ้า แบ็คแฮมขึ้นมาที่เอ็มบัปเป้เนาะ จ่ายบ่ถึงเอ็มบัปเป้เนาะบ่ว่าสิตัดเข้าในลูกนี้เอ้ายังจ่ายติด เอ็มบัปเป้ด้วยนึง ยัดมาให้โคลูกนี้ว่าจังใดโอ้ยบานออกข้าง แม่ พลาดอีกเนาะฟาวโพดเนาะลูกนี้ บ่ซั้นน่าสินำ สามศูนย์ ไปแล้ว บ่มีการเปลี่ยนนักเตะแล้วเนาะ ขีดครับแดงแล้วเนาะเมสซี่นี่ก็ ເອົ້າ ອືມ คาร์ลอส อืมแลมพาร์ด อืม โค บ่ถึงลูกนี้ เออ พลาดเองลูกนี้ สามศูนย์ เพิ่นว่า เกมแรกเนาะ เอ็มบัปเป้ก็บ่พลาดเลยนะลูกนี้ส้มหล่น บานพลาดเองเนาะท้ายเกมก็ ถือว่าร้อยส่วนร้อยเนาะชนะนัดแรกนี่ จบเกมเนาะชนะไป สามประตูต่อศูนย์ มาเบิ่งว่าสิฮอด พันสอง หรือบ่เนาะ โอกาสยิงก็สี่เทื่อเนาะเกมนี้ ถ้าเป็นประตูสามก็ถือว่าสุดยอดเลย อืม พันเก้าแล้วเนาะ พันเอ็ดเก้าละ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองละอีกแต่แปดคะแนน เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ต่อไป เอาไว้คลิปต่อไปก็น่าจึงมาลิ้นนี้ ขอขอบใจ